เคลียร์กับเงิน200นี่ก่อนมันเป็นจังได สิให้บ่ผู้เบา ให้ก็เอามา กินเหล้าก่อนใส่เอาเหล้ามาเบิ่งก่อน ลิ้นเหล้ากูว่ามัน3 ล้อถือเลขก็โลด สิว่าไอ้200กูก็บ่กินแล้ว มันโบกละพันมันตัวเนี่ยแล้วเบิ่งเนี่ยกระเทินให้มึงสิใส่โซดาไหมหยังมึงก็บ่เอาเพียวๆไม่กินโลด เจ้าป่าเมียโอ้หนีเมียมาเจ้ เจ้าตัวเมียมาโอ้ยเรียบร้อยแล้วค่อยไล่สดผุนเขาเบิ้งอยู่ผุน เอาจังไหน สมทบทุงโอดแนะนำตัวครับผม สแกนบ่ สแกน มีสแกนได้ผู้เบา ตุกติ๊กน้อยตุกติ๊กน้อยไข่ ตุกติ๊กน้อยไข่ว่าสำบายแล้วว่าสำบายไปน้อง ว่าโมเจ้าก็จะบอกก็จังคนเมาเลยถั่ว แต่ว่าที่ฟังไม่รู้
ข่อยก็มีหูเดียวจะข่อยจะไปฟังหูใดบัดที่เนี่ย
หูนี่มันก็ฟังบ่ออก ขอบคุณค่ะ อันนี้สมกสิบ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  ครับผม500เอาเงินไม่เพิ่น500เมียก็ได้เป็นอย่างเมียคือบด โอ้ย พวกเจ้าเห็นความสุขของผัวแบบไหนเนี่ย ถ้ามันข่อยเป็นตุกติ๊กน้อยขอเงินข่อย500ข่อยให้1,000พุ่น ความสุขของผัวคือที่หนึ่ง มุเจ้า เอ้ย ผู้เจ้าก็ใจดีเนาะใหญ่เนาะ ความสุขของผัวมุเจ้าก็ดีดีดี ข่อยสนับสนุนเลยเฮ็ดงานมาเมียๆกับแบ่งปันกันมีความสุขใหญ่ <laughs> มาลังเทียกับจากว่าเครียดอีหยังมาแน่มาเบิ่งหมอลำไม่ปัสรีหีไงล่ะครับ มวนอย่างเดียวเนาะโอ้เจ้านี่เป็นคนเข้าใจครอบครัวเด้ ใหญ่เขาเจ้าสุดยอดเลย ผัวขอ500ได้500อีหลี ครับผมส้นแก้วเนี่ย กินเหล้ากับส้นแก้วส้นแก้วกินเหล้ากับส้นแก้วส้นแก้วสี่กันแล้วกันหนีไผหนีมัน เขาบอกว่ากินเหล้าแก้วแรกเพราะลืมผัวเก่า กินแก้วสองเพราะหาผัวใหม่ กินแก้วสามเพราะสนว่าโคตรแม่มันสิเป็นผัวไผ กินแก้วสี่จงภูมิใจได้ผัวเขาเอามาครอง
อย่าเล่นนะกาฬสินธุ์มันแคบนะ เขาบอกว่าการดื่มสุราทำให้ความขับขี่ลดลง แต่สำหรับพี่น้องกาฬสินธุ์พี่น้องอำเภอกำมะลาไสยการดื่มสุราทำให้ความหีเขียวเพิ่มขึ้น โอ้จ้างไอ้หีไงก็เก่าแม่ มันหีไงได้ซ้ำนี่ล่ะใหญ่เอ้ย ครับผมโอ้บัตร VIP อย่าหลงจกหีข่อยเด้อล่ะ บัดที่มือลุบเข้าไปว้าย คือเหลือแต่แขนบัดชีวาเด้ ครับผม ครับผมพี่อ่ะเดี๋ยวมันบอกคนว่าเอาจก ยกพี่ยกโอ้ยเอามัน ใจอยู่แล้วพี่ยกเบิดแก้วพี่ เบิดแก้วไปแล้วพี่ เบิดแก้วแล้วพี่ เบิดแก้วแล้ว ยัง ได้วะมุกดีได้วะ เบิดแล้วบ่พี่มันใจ ยัง ไม่ยัง เอ้ย กินเหล้าเมาๆแล้วก็ล่อสีผู้เบากำมาลาใส่ก็นะ ผัวแหงบ่มาน้ำนี่ เอ้ยมันใจอยู่แล้วพี่ คอยก็ใจกันขั้นคอยย่านเราคอยบ่มาฮอดกำมาลาใส่มาเถอะว่า เอ้ย ยัง โอ้ รีเจนซี่ได้เลย หวานจ่อยหวานจ่อยพี่เดี๋ยวซอยกันจักหน่อยซอยกันโอ้ย ซอยกันเห็นบ่แก้วแต่ ท้องไว้ท้องไว้ เออ เออ เดี๋ยวยำน้ำแข็งจากบาทก่อน โอ้ ว้าว เราผู้เบากับมาล่าใส่มาสู้ซาแถบที่น่ะ ว้าวว้าว ว้าว ว้าว โอ้ว่ามวนมันนี่มาล่ำตะมือบ้านเราเนี่ย
Thank you so much. Thank you, thank you. ค่ะโอ้ยเมียเจ้าได้เมียงามเว้ย เอามาอีกไงนะพี่ เมียเจ้างามเด้อเมียเจ้า เมียเจ้างาม เมียเจ้าเข้าใจก็เอ้ย
โอ้ย ท้องแห้งว่าง นี่ล่ะเขาบอกว่าสุราเรากินเมาแล้วกระมวลกินบ่โหบ่ห้องมันเสียแป้งผู้เบิ่นขาย คันได้ตบหมู่เราคันได้เข้าหมู่เบียลูกกับผัวอยู่บ้านกินขี่สร้างแม่มัน มือนี้เอามือนี้ก่อนมืออื่นสิเป็นจังไดแล้วแต่มันสิเป็นไป
ภาษาผัวป๋าบ่ได้เอามืออื่นก็ได้ สาดไปหีอยู่น้ำเฮาดอก ป๋าผัว
เมียนี่ก็สิป๋าตะผัว
สิมาอ้างแต่ว่าผัวเจ้าของเป็นรปภ.เป็นผู้รักษาความปลอดภัย สิมาอ้างแต่ว่าผัวเจ้าของเป็นกาดดูแลไม่พัสลี สิมาเต้นกวนผัวบ่ได้กูสอกเน็กเอาเด้ เห็นบ่เขาเฮ็ดงานเขาปฏิบัติหน้าที่ เขาเฮ็ดงานเขาทำงานเจ้าของกินเหล้าเมาแล้วก็หาเลี้ยงพี่กันกับผัว เฮ้ย ข้าแม่งข่อยเป็นเจ้าข่อยป่าแล้วเด้ได้ ข่อยบ่รอให้แล้วป่าก่อนเลยข่อยป่าแล้วก่อนเลย หยอกหยอกหยอก หยอกได้ใหญ่เอายกก่อนเจ้ายกก่อน บ่กินเราสาเราซื้อกินเองก็ได้ มาใส่ท้ายรูปยังแต่จะร้องเพลงกับเมียไปแห้งแล้ว ท้ายขึ้นมา ท้ายขึ้นมา แต่ก็กูร้องเพลงกับเมียไปแห้งมาใส่กูท้ายรูปอีกอยู่ อันนี้สนามก็สิบหนึ่งสองก็สิบอันนี้สนามก็สิบหนึ่งก็สิบอันนี้สนามก็สิบหนึ่งก็สิบอันนี้สนามก็สิบ โอ้ยอย่ามาหลอกจับหีข่อยเด้อ
คันได้จอจากทาเป็นดับเบิลห่างกะบ่แค่ได้สั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห่าง ลา